สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ 19 กันยานะครับ ช่วงเวลา 8 นาฬิกานะครับ ในบรรยากาศที่ท้องฟ้าหม่นนะครับ ท้องฟ้าหม่น ตก 5 วันติดแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับเมื่อวาน ก็เดินสำรวจไปเรื่อยนะครับ ทุเรียน กับบรรยากาศ เฉอะแฉะ รกหญ้านะครับ แล้วก็ ยุงชุมนะครับ ยุงลายยุงป่าชุมนะครับ หมอนทองตัวนี้ สวยครับ ครบ3 ปีเมื่อเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เท่ากับ1 ปี 2 เดือนนะครับ 12 กรกฎาคมนะครับ ครบ3 ปี จัดว่าสวยครับตัวนี้ถ้า ไม่เป็นเชื้อราปีที่แล้วนะครับ คงจะไปงามกว่านี้นะครับสำหรับต้นนี้ อยู่ใกล้ กับ ต้นลำไยเก่านะครับ ถ้าไม่มีพายุ วันนั้นก็ไม่มีต้นนี้ครับ พายุ หอบต้นลำไยต้นใหญ่มากนะครับ นู่นลอยไปถึงต้นคู่นู่นนะครับทุเรียนคู่ต้นนู้นนะ ประมาณ 30-40 เมตรได้นะครับ ลอยไป พายุวันนั้นทำให้มีทุเรียนวันนี้นะครับ จาก 6-7 ต้นเป็น 6-7 ต้นเป็น 67 ต้น 70-80 ต้นนะตอนนี้ พายุมานะครับ พายุแบบหมุนแบบงวงช้างครับมันถึงสามารถ ถ้าทำพายุธรรมดามันคงแค่ล้มเฉยๆ อันนี้พายุหมุนนะครับห่อไปนู่นนะครับ ห่อไปไกลนะครับ ดีไม่ตรงบ้านนะครับ ล่องมันไปนี่ไปนู่นไปนู่นนู่น ต้น เงาะ3 ต้นไปนะครับ ต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆ ไป1 ต้นนะครับ ตอนนี้เจอ เชื้อราเล่นงานครับ ราสีชมพู ราสนิมอะไรเนี่ยแหละครับ เล่นงานยับเยิน อันนี้เราไม่เป็นอย่างนี้ ก็สดชื่นหน่อยครับ ช่วงฤดูฝนต้นไม้ก็ดูเขียวหน่อยครับ อีกไม่กี่เดือนก็สู่สภาพแล้งครับ สวยงาม ชมเพลินๆไปครับ กาแฟไปด้วย อินทผลัม 2 ปีกว่า เป็นต้นไม้ ที่ ผมเสียเงินซื้อแพงที่สุดในชีวิตนะครับ ต้นมีอยู่2ใบครับ2ใบเล็กๆแหลมๆนะครับ 2,300 ครับไม่รู้กล้าซื้อได้ไง นะครับ อยากมีอินทผลัมเป็นของตัวเองครับ เห็นมัน มีลูกห้อยพวงสวยๆเหลืองๆที่สวยก็อยากได้สักต้นหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนู้น3 ปีกว่านะครับ อันนั้นเพาะเมล็ดครับ เพาะเมล็ด ได้แค่นั้นนะครับ โดนหนอนเจาะยอดไป1ครั้งนะครับยอดด้วนไป1ครั้งก็แตกมาใหม่ ดูอันนี้ 2,300 ครับต้นเดียว ก็เพราะอันนี้มันเป็นเนื้อเยื่อเป็นตัวเมียอยู่แล้วครับ ก็ภาวนาให้ต้นนู้นที่เพาะเมล็ดนะเป็นตัวผู้ครับ นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเมียอย่างเดียวทั้งคู่นี่ ลูกไม่เคยติดนะครับติดน้อยลงเหลง ดอกแคก็ งามดีเหลือเกินนะครับ อันนี้ดอกแคบ้านนะครับ ดอกแคปีนะครับ ไม่ใช่ดอกแคเตี้ยที่ขายตามท้องตลาด ดอกแคบ้านนี่ ดอกแคปีนี่ มันจะอร่อยครับ ออกดอกปีละครั้งช่วงหน้าหนาวนะครับ จะอร่อย เพราะว่าจะมีความหวาน ดอกแคเตี้ยทั่วไปมันจะมีความขม นิดๆนะครับ แต่นี่ก็จะออกหวานนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณเป็นยาอย่างดีนะครับ อะไรนะ แก้โรคหัวลมอะไรเนี่ย ปลูกไว้สองต้นครับ ดอกแคบ้าน ดอกแคปี โอเคครับ เลาะชม บรรยากาศ ชื้นๆ หลังจากฝนตก นะครับ ก็หน้าฝนสดชื่นดีครับ เขียวขจีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับผู้ที่ชมใหม่รายใหม่นะครับผม เป็นการบันทึกไว้ครับ บันทึกไว้ ถ้าเราไม่บันทึกไว้ก็ เวลามันผ่านไปเร็ว ไม่มีอะไรบันทึก ไม่มีอะไรย้อนกลับมาดูได้นะครับ แล้วก็บันทึกไว้ในโทรศัพท์ใน YouTube นี่แหละครับ เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเราถ่ายรูปอะ ถ้าเราไม่มีถ่ายรูปไว้เราก็ไม่ได้เห็น เรื่องของอดีตเรา ช่วง 10 ปีที่แล้วเป็นยังไง 20 ปีที่แล้วเป็นยังไง นะครับ เราก็บันทึกไว้ นะครับ ส่วนเรื่องรายได้จาก YouTube นี่ น้อยนิดนะ ปีนึงได้1,000 กว่าบาท อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เรามีรายได้อย่างอื่น โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ